สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel เย้
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้องจ้า ไม่ใช่ติ่งวันนี้
ยังอ่ะ
จะ
อืม
หลังจากที่ทุกคนได้ดูพวกเราเรียนวิชา ATEEZ หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่าฮะ
ไปแล้ว
ใครยังไม่ได้ดูตามไปดูได้นะคะ อยู่ใน WatchwhyChannel นะทุกคน
ใช่ เราก็เลยวิชายังกรุ่นๆอยู่เลย
กรุ่นกรุ่น
อืม
ร้อนร้อนวิชาเรียกได้ว่าร้อนวิช
กรุ่นกรุ่น
เหล็ก
า
อยากลองแล้วอย่างนี้
โดนน้ำร้อน เออ
ใช่ก็เลยจะมาทำ reaction ของน้อง ATEEZ
เอทีส
ถูกต้องจ้า
กับคำใหม่ล่าสุ่ดกับซิงเกิลอะไรพี่เต้ย
ใช ทุกคน ซิงเกิลที่ชื่อว่า
Turbulence เอ
Turbulence
Turbulence จ้า ทุกคน
อ
อย่างที่บอกไปใน challenge ว่า อ่านแต่วันปล่อยอัลบั้ม
อืม
ใช่
แต่ไม่อ่านวันปล่อย
ปล่อยเอ็มวี
เอ็ม วี
ถูกต้อง
ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรเรามาทำแล้ว เพราะว่าได้
ใช
ถูกต้อง
กลั้นยังไม่มีใครเคยดู
่
เอ็ม
อืม
วี ยังไม่มีใครได้
ใช่
จริง
ฟังเพลงใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน
ใช่ทุกคนนั่นแหละครับ ก็จะมาดูเป็นพร้อมกันทั้ง สี่คนนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน
ใช่แต่ทำไมคะพี่เตอร์
Facebook นะครับฝาก ATINY ทุกคนด้วย
Facebook ขอบคุณเอทีนี้ทุกคนด้วย
ฝากพินเอาไว้ด้วยเนาะ
ขอบคุณคร
ฝากด้วัยนะคะ
บ ใช่แต่ว่าก่อนจะไปดู
อย่าลืมตามไปกดไลค์กันด้วยนะทุก
อือหือ
แต่ว่าก่อนจะดูทำอะไรครับพี่อ้อม
คน ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ฝากด้วย
ฝากด้วยค่ะ
เข้าไปดูคลิปใน
ใช่
อืม
Facebook แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะตอนนี้ goal ปีนี้เราใกล้ละ
ใช่ครับผม
ใกล้แล้วใกล้
ใกล้จะสำเร็จ
ใกล้ละ
แล้ว
แล้ว
ถ้าได้เอ
เอที
ATINY ทุก
ทีนี้ทุกคน
นี่
คน
มันต้องไปถึงแน่นอน
อย่าง
ใช
นะคะ
รวดเร็ว
จริง่
ครับผม
ฝากด้วยทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวิชาที่เราได้ร่ำเรียนการเรียนการสอนของครูพี่เต้ยเนี่ย จะทำให้เรา
ใช่
บอกชื่อน้องๆได้ครบทั้ง
สำสำฤทธิ์ผลหรือไม่
ใช
แปดหรือเปล่า
่
ใช่ทุกคน
อืม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย Turbulence
จบแล้วใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยอยากดูอีกอะ
โอ้ยจบแล้วทุกค
อยากดูอีก
น
ดีจังเลยอ่ะดีมากเลย
ใช่ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook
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 นะครับ
ค่ะ โอ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์มาก
ชอบมาก
ใช่เพราะตอนแรกฉันคิดว่ามันเตรียมเต้นแหละ
เซอร์ไพรส์ คือตอนแรก
เออ
คือคือเดาไปอีกอีกเรื่องหนึ่งอันนี้แบบอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าภาพจำ
ใช่อีเวนึง จ
ภาพจำใช่เพราะ
เรา ภาพจำเรามันทำให้เราคิดไปว่าเพลง ATEEZ น่าจะประมาณนี้หรืออะไร
ำน่าจะออกมาประมาณนี
ใช่
อย่างเงี้ย
้
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเฮ้ยเป็นเพลงช้าที่แบบ
พอมาก
มวลอารมณ์มาเต็มมากเลยคือแบบ
อืมอืม
มีมันมันมีของความอารมณ์ความรู้สึก
เออ
อืม
เต็มไปทั้งเพลง
จริงแล้วพ่อมาบอกว่า Turbulence เอาได้นะ
ได
อืม
้
มันมวลแบบ
โอ้
มวลตกหลุมอากาศมาก <laughs> ในความ
ความปั่นป่วน
แปรปรวน
แปรปรวนชีวิตแบบ
อืมมีความแปรปรวน
เราว่าความหมายน่าจะดีมากๆเลยอะ
ใช
จริง
เพลง่เพราะมากเลยอ่ะชอบมากชอบแบบชอบมาก
เฮ้ย ตกใจละวามากเสียงดีมาก
จริง
จริง
เป็นเป็นอีกวงหนึ่งที่เสียงดีมากเลยอะ
ใช่นี่ขนาดแบบว่าเราอะ
ขนลุก
ตาม ATEEZ มาสักสักพักหนึ่งแล้วอะเรารู้สึกว่า
อืม
comeback เนี้ยมันว้าวซ่ามากๆ
อืม
มันแตกต่างจากที่เราเคยรู้จักน้องๆมาคือ
อือหือ
พอตอนที่เราตามตามน้องๆเราก็จะเจอแบบเพลงเพิร์ฟหนักๆเต้นดุ
หนักหนัก
ใช
อืม
ดุจังหวะ
เพราะแบบอันนี้คือ
่
คึกคัก
ภาพจำคือแบบวันเดอร์แลนด์
จริง
เออ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
จริง
เดจาวูอะไรอย่างเงี้ย Inception Thanks อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ๊ยอันนี้ถือว่าแบบ ค่ายเก๋มากที่เลือกที่จะให้
อืม
title เป็นเพลงช้าแต่ว่าเป็นเพลง
อืม
อืม
ช้าที่มันก็มี sound มีอะไรแหละ แต่ว่าถือว่าว้าวมากในแง่ของแฟนคลับที่แบบเพิ่งเข้าด้อมใหม่ๆอย่างเราเราว่า
อืม ว้าวมาก ใช่ใช่ใช่
อืม
คำนี้คือแตกมากเพราะปกติคืออย่างที่บอกไปเนาะทุกคำมันก็จะเป็นเพลงที่
ใช่
หนัก
พอ
เป็น
แน่นหนักแน่น
จะเดาทางได้ว่าจะมาประมาณนี้
pattern
พอมาเป็นแบบนี้แล้วแบบ
อือหือ
<gasps> ทุกคน
วาวซ่า ไม่หนา
จริง
แต่ชอบมากแต่ชอบมากๆเลย
ว้าวมาก
อืม
อะ
ใช่ว้าวมากแล้วการเล่นเกมก่อนมีผลจริงๆจริงๆ
ดีมากทุกคน
เห็นไหมเพื่อนเพื่อน
พูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ต้องขอโทษนะคะ บางบางบางช็อตก็คือพูดไปก่อน
มันมันแบบแค่แบบเดียว
เห็น
เอ
อาจจะยังไม่ทัน
ตัวแล้วเห็นตัวเล็กกูตอบเลย
อ
<laughs> ซึ่งไม่ใช่
แบบพี่อ้อมไหน
แต่จำได้
ฮงจุง
นะ
จริง
ยังไม่มาเลยเนี่ย
ยังไม่มาพี่อ้อมอยู่ไหน
ซึ่งแบบว่าตอนแรกเห็นตั้งแต่ฉากแรกตอนแรกจะพูดคำว่ายอสั่งไปกลัวผิด เพราะว่ามันช่างไกลเหลือเกิน
ใช่เพราะว่าอยู่ไกลมากตอนแรกแต่ก็คือคิดว่าน่าจะ
ใช่
แต่ว่าแบบจะเพราะว่า
ใช่น้อง หน้า
น้อง
สัน
น้องหน้า
สั่น
กราม
น้องเล็กมากเลยเนาะ
กรามและความหน้าเล็ก แต่แบบเราให้ชัวร์ก่อน
อุยอซังใช่
อุ๊ยเสียงแบบเสียงดีมากยอซังเสียงดีมาก
ๆโอ้เสียงจงฮอก็ไม่
เสียงดีมาก
ทุกคน
ไหวด้วยอ่ะ
เสียงดีมาก
เราชอบเราชอบฉากคือยอซังเขาแต่ละคนเขาจะมี fav ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ไปที่ยอซังคนแรกเลยละกัน
ยอซังใช่
ที่อยู่ในห้อง
แสง
ห้องเรียน
นักเรียนอ่ะ
แสงแสงจึ้งมาก
ห้องเรียน
ใช่เสียงดีมาก
จริงแล้วเราชอบกับกิมมิคที่แบบวางแก้วน้ำแล้วมัน
แก้วสั่น
แก้วสั่น
สั่น คือทุกคนจะอยู่ใน element ที่แบบทุกอย่างมันสั่นๆมันปั่นป่วน
เคลื่อนไหวเนาะอื
มัน turbulence ไง
ใช่
มันแบบคิดออกปะ
มตกหลุมอากาศหนึ่ง
ซึ่งแบบเฮ้ย ชอบคอนเซปต์อะแล้วนั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งๆ
อืม
แต่แบบเฮียดีว่ะ
ร้องแบบเสียงจึ้งมาก
อ๋อดีว่ะ คือตอนแรกไม่เคยจำน้องได้ว่าก่อน
อือหือ
อันนี้กล้าพูดเลยว่าจำไม่ได้เลยพอมาเล่นเกมจำได้แล้ว
จำได้เลย
พอจำได้จำได้ตลอดไปจริงแม่
อืม
จริง
ยอซังคือเฮ้ยเราชอบเสียงอะ
เออ
จริง
เสียงเสียงน้องมีเสน่ห์อยู่นะ
เสียงดีมากเลยอะ
ใช่ใช่
เออแล้วชุดชุดดีด้วยอะชุดเปิดอะชุดที่อยู่ตรงนั้นนะชุดสวย
ใช่
เออเออ
เนาะ
ด้วย
เออ
จริง
ก็ถือว่าได้คอนเซปต์ที่ชอบ
ใช่
อืม
อีกคนหนึ่งตอบมาก็คือซอง
สองหาแล้วกันเนาะ เอ
จังหวะ
ฮวา
โอ้โห
อน้อง
ผมชมพ
ผม
ผมชมพู
เออผมชมพู
ทุกคน
เข้ากับชุดด้วยนะ
แล้วคือแบบแสงที่กระทบลงมาตรงหน้า
หูสันกรามน้องก็แบบอันนี้เหมือนกันเนาะแบบน้องน่ารักมาก
น้องอย่างที่เพื่อนบอกไปตอนเล่นเกมแล้วก็น้องเป็นคนที่มี character หน้าที่ชัดเจนมาก
ใช
ใช่
คือดูแล้วก็รู้เลยว่านี่คือซองฮวา
อืม
จริง
และเสียงแบบนอนหันข้างแล้วก็ร้องเพลงฉัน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 อย่างเงี้ยโอ้โห
ตอนน้องพลิกเสาด้วยแบบโอ้ยไม่ไหว
เออ
ชอบมากเลยอ่ะ
ถ้าเสียงดีอ่ะทุกคนแบบ
เสียงดีมาก
กูรู้สึกว่าเขา inner แรงๆพอกับอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่เรารู้สึกว่าเขาอะพอๆกันสูสีเลยกับกับ เอส เอฟ ไนน์
อ่
อ่า
ยูแทยัง
า
อ่า inner
มีงานมีงานสายต
ความ
กูอยากให้เขา
า
inner
เจอกันแบบเจอกันอีกอะรู้สึกว่าแบบคิดถึงเคมีของสองคนนี้แบบ
มีงานสายตา อืม อืม
รู้สึกมันมีอะไรบางอย่างที่เขาแบบ
อืม
คือ ด้วยด้วย inner ด้วย
sex sex appeal อะมันมาใน
ข้างในข้าง
inner
สไตล์เดียวกัน
ในข้างใน
คือจะสวยก็ได้จะเท่ก็ได
เอ้
อืม
แล้วคือพอผมชมพูแต่ว่าแบบใส่คอนแทคแบบสว่างสว่างอะโห
อ
มันจึ้งอะ
เนอะ
สายตาดีมากใช้สายตา
ดี
จริง
ดีมากเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นภาพแบบ
ดีมาก
อืม
ช็อตใกล้ใกล้ใกล้หน้าเนาะ
เยอะ
ใช
อันเนี้ย
มากเลยเนาะเป็นสองฮวา
่
ใช่แบบใกล้ใกล้ใกล้
เป็นจะเป็นช็อตช็อตใกล้ๆทางนั้นเลยสองฮวา
คือดีมากเลยทุกคน
จริง
ดีเกิด
หล่อจึ้ง
เราว่าทุกคนจะจำน้องได้นะ หมายถึงว่าสมมติว่ามาดูคลิปนี้คลิปแรกอะไร
จำได้แน่ๆเออเออ
ใช่
อย่างเงี้ย
เออจำได้แน่
เด่นมากอันเนี้ยเด่นเลย ตั้งแต่สีผมยันแบบทุกอย่างที่อยู่ใน
ๆอืม
อือ
ฉาก
อืม
หือ
คนต่อมาขอเป็นพี่ยุนโฮ
พี่ยนโฮเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันติดๆกันเห็นแล้วจำได้เลย
โอ้ยพี่ยุนโฮ โอ้ยริม ริมหน้าต่างใช่ไหม
พี่
ใช่
พี่ยุนโฮ
ยุนโฮสูง
อยู่ตรง
อ่ะ
จริงเนาะ
สูงม
หน้าต่างสูง
สูงม
สูงม
าก
มาก
าก
าก คือแบบ เอ็ม วี บอกเลยว่าโอเคไม่เหมือนจงโฮแล้วหนึ่งความสูง
ใช่
สูงจริงแบบ
หน้ามีอะไรบางอย่างที่อยู่ๆมองแล้วก็จะแยกออกว่าพี่ยุนโฮอะอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนแล้ว จริงไม่เหมือนแล้ว
ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว
ใช่
เออ
มาทำผมบอลก็แบบโอ้
จำได้แล้วแยกได้แล้ว
อุ้ย
เสียงดี
สูงมากคือชอบ body มา
อืมเสียงก็ดีอยู่แล้วด้วย
กแบบ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
และและเสียงอ่ะเรารู้สึกแบบก็นี่คือเป็น vocal อีกคนหนึ่งแบบ
จริง
จริง
วงนี้มี vocal ทั้งหมดเลยปะเนี่ย
โอ้โหเยอะมากเนาะอืมใช่
ไม่เพราะว่าแรปก็ร้องดีกันหมดเลยด้วย
ใช่ใช่
ใช่
ไง
ใช่เพราะว่าแบบทุกคนเสียงดีหมดเลยนะทุกคน
จริงดีอะเพราะว่าพอเพลงพอเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบช้ามันเลยได้โชว์
ชอบมากเลย
ได้โชว์เสียง
เสียงกันหมด
อืม
ดีใจที่เขาเลือกเพลงนี้นะเราได้เห็นน้องหลายๆคนที่อาจจะแบบไม่ได้ฟังน้องร้องมาก่อนหน้านี้
อืมอืม
จริง
เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียงดีมากนะคะ
อืมอืมอืม
ใช่ ต่อไปไปที่อูยอง
โอ้ยอง
หล่อมาก
อ้อม
หล่อมากช็อต close up ที่เห็นฝ่ายใต้ตาน้องคือหล่อ
หล่อมาก
จริงคือนี่รู้สึกว่าแพ้เพราะว่าฝ่ายตาตาชอบมากเลยที่
จริง
close up แล้วเขาไม่แต่ง
มีเสน่ห์มาก ใช่ไม่ได้กลบไป
ไม่ฝ่ายหายไปเพราะว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของน้องและทำให้เราจำน้องได้แบบ
ได้กบ เสน่ห์
อืม
จำได้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเห็นปุ๊บอูยองอย่างเงี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อูยอง ไม่มีทางตอบผิด
ใช
จริง
แน่นอนห่น้าเก๋หน้าไม่เหมือนใคร
หน้าเก๋มาก
หน้าไม่เหมือนใครเลยในวงการเกาหลีด้วย
อืม จำได้
สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าน้องหน้าแบบแตกต่างมาก
จริงๆ ATEEZ เป็นวงที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน
ใช่หน้า
อืม
มาก
เก๋กันทุกคนเลยเนาะหน้าแบบมีสไตล์ที่แบบไม่ได้ซ้ำอ่ะไม่ได้ทำให้เราไป refer ถึง
ใช่ ใครเออ
ใครได้เลยอ่ะ
ใช่อย่างตอนที่เล่นเกมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะต้องนึกนึกว่าแบบเอ๊ะน้องคล้ายใครนะอะไรอย่างเงี้ยเออคือน้องแบบหน้าก็คือแบบเนี่ยเลยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ใช่ ก็จำน้องจากความเป็นน้องเนี่ยแหละ ช็อตของตัวเองโคตรดีเลยอูยองช็อตหัน
จริง
take
มา
มี take off ใช่ป่ะคืออูยอง
โหยโห
โอ้ฉากวิ่งอ่ะ
ใช่วิ่งตรงรันเวย์
ชอบมากทุกคน
ชอบมากฉากตรงวิ่งตรงรันเวย์คือแบบชอบอะ
นะดีมาก เท่
ใช่ดี
เท่มาก
วุ้มบินขึ้น
มาก
เท่มาก
เอ็มวีนี้
ไปเลย
ขนลุก
คือมีหลายๆฉากที่เราชอบเนาะ
อื
ใช่
ม
ใครต่อดีคะ
อีกคนหนึ่งให้มินกิ
โอ้ยเท่มากเลย
มินกิหล่อมาก
ทุกคนมินกิ
มินกีสูงมาก
กีหล่อมาก
ตอนที่สะท้อนอะแล้วแบบมาแค่เป็นเงาเงาอะ
เลยเนาะ เงาเงา
โอ้แล้วก็เท่แล้วอะ
มันมีควันเหมือนดูฟงปงปรุงแล้วก็มืดมืด
แล้วแรปทีกูขนลุกเลยอะ
โอ้เสียงแรป
จริง
เสียงน้องเสียงน้องเขาแบบมันจะแบบทุ้มต่ำ
เพราะมากทุ้มลงทุ้มทุ้มเหมือนกัน
ใช่แอบ
มากแล้วแบบเท่
แอบชอบมากแล้วคือตอนแรกบอกเขาว่าเหมือนฮงจุงใช่ไหมดูไปดูมาจริงๆก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนแหละเพราะว่าแบบหนึ่งสูงสอง
อืม
body เขาจริงๆเราว่าก็แยกได้แหละแต่หมายถึงแบบถ้าเกิดมาเป็นภาพนิ่งแล้วเห็นแค่ครึ่งตัว
อืม
อืม
อาจจะแบบแอบยากไงแอบคล้าย
ต้องคิดต้องคิดนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้
ใช่
ดี
คือ
เลิศ
หล่อออกมาเลย
แรปอีกลูกแรปอีก
ต่อ
ชอบ
เนี้ย
ไปงั้นก็
ฮงจุงเลยละกัน
แรปก็ไปฮงจุง
แม่ค่ะ
ฮงซู
แม่คะผมดำคือ
เท่มาก
คิดถึงมากรู้สึกว่าเราเราดูน้องมาเราไม่ค่อยเห็นฮงจุงดำล้วนแบบสนิทแล้วผมลงแบบนี้
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
<laughs> จริง
ด้วย ปกติคือแดง
แล้วก็เสยขึ้น
เซยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ฮงจุงจะทำผมแบบแตกแตน
back to basic มากอันนี้เราคือแบบเฮียดี
ใช่ ฉากนั่งอยู่บนสะพานแล้วมีรถวิ่งอ่ะโอ้โ
เออ เหมื
เออ
ห
อนที่มาตั้งแต่เลย
ที่พี่อ้อมบอกว่าฉากสวย
ฉากคือฉากสวยมากคือไม่รู้ถ่ายที่ไหนแต่เราชอบเราชอบความอุโมงค์ชอบความ
อ๋อตรงอุโมงค์ก็
ตรง
อืม
สวย
อุโมงค์ใช่ตรงอุโมงค์ก็ชอบตรงนั้นก็ชอบเรารู้สึกว่ามันมันมีอะไรบางอย่างที่
ใช่
อันนั้นอันนั้นดู Turbulence จริงนะแบบว่ากระดาษปลิ
เออ
ใช
จริง
ว่อะไรอย่างเงี้ยดูแบบ
แล้วรู้สึกเฮ้ย
อยู่
ฉากดีจังวะแบบเออแล้วคือน้องตัวเล็กแต่เวลาน้องแรปต่อกันกับกับ
แปรปรวน อืม เท่
มินกิ
มินกิไม่ได้ไม่ได้แผ่วเลยคือกลายเป็นแบบ
เข้ากันมาก smooth มาก
ป้าย
อืม
จริง
เป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ลงตัว
ลงตัว
มาก
ต่อไปจงโฮ
โอ้เสียงแบบ
เสียงไม่ต้องพูดถึง
พี่น้องไฮโน้ตแบบอ้อ
เอาจริงปะต่อให้ไม่เห็นน้องก็จะจำเสียงน้องได้นะ
ใช่ใช่เสียงมี
ใช่
แบบ
เสน่ห์มากเลย
เสียงดีมากเสียงดีจริงๆแล้วก็แบบเรารู้สึกเออเขาไม่เขาไม่คล้ายกับพี่ยุนโฮแล้ว
เขาไม่คล้ายกันแล้วเออแยกกันออกแล้ว
พอ เอ็มวี นี้ก็แยกได้เนาะวิชา ATEEZ นี่ช่วยได้จริงๆนะคะ
ถูกต้องทุกคน
อืมสำลิดผลนะถึงว่าสำลิด
สำริดสำริด
ใช่เห็นไหมคุณครู
ผล
ผล
สอนดีก็อย่างเงี้ยแหละ
เอ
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 อ
มันมันมันไม่ได้อยู่ที่นักเรียนจำได้อยู่ที่ครูสอนดี
อ
ใช่เหรอวะ
ใช่สื่อการสอนด
เครดิตเครดิตให้ตัวเอง
ีเออได้
เครดิตให้ครูพี
<laughs>
ค่ะ
เตอร์
ได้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 ให้คุณปี
ใช่
ให้
ทุกคนแล้วเรารู้สึกว่าจงโฮเป็นมักเน่ที่เท่อะ
เตอร์
จริง
เท่
คือเขามีความโต
เขามีความขรึมอยู่เนาะในตัวแบบ
เขามีความใช่แล้วในด้วยความเนื้อเสียง
เขาดูนิ่ง
ใช่ใช่ใช่
หรืออะไรอย่างอย่างทุกอย่างเลยอะเรารู้สึกว่าตั้งแต่น้องไปรวม stage อยู่ใน Kingdom อะเราไม่ได้รู้สึกว่าน้องเด็กเกินกว่าพี่ๆเลยนะเวลาน้อง
อืมอืมใช่ใช่
อืม
ไปอยู่กับเขาอะพลังน้องหรือแบบคือน้องมีความสามารถไงน้องเลยตัวใหญ่ขึ้นมาแบบ
อืม
ใช
มากกว่าความ
่
อืมอืมอืมนึกออก
แบบมากกว่าอายุมากกว่าทุกอย่างซึ่งแบบ
ใช่
ชอบมากเลยอะเก็บ character แบบนี้ไว้นะเรารู้สึกว่าแบบ
เราชอบแล้วแล้วเราแบบ แล้วเรารู้สึกว่าจงโฮจะต้องเป็นแบบนักร้องที่มีคุณภาพแล้วก็รอผลงานแบบ vocal
เออ จริงอันนี้แบบ ใช่ใช่อยากให้น้องได้ไปร้องเพลงประกอบซีรีส์
เนาะ
น้องก็เคยมีโอกาสนะ
หรืออะไรแบบ
เหมือนจะเคยมีโอกาสได้ไปลองบ้าง
ใช่แบบ เออเรารู้สึกว่าการรอ stage ปลายปีที่น้องได้ไป X กับหลายๆคนนะน่าจะว้าวซ่าถ้าเกิดแบบ
เออเดี๋ยวรอดูเนาะ
น้องเป็นแบบว่าโชว์พลังเสียงพ่นไฟ
เวทีไหนให้เราได้ก็มาเราลุ้นกัน
ใช
เออ่
ทุกคนและสุดท้ายน้องซานอ้าฉันเก็บไว้คนสุดท้าย
ให้เต้ยก่อนเลยค่ะ
เออให้เต้ยก่อนเลยค่ะ
ทุกคนรักหนึ่งครั้งก็คือรักตลอดไป
ตลอดไป
ทุกคนตอนแรกอะแล้วแบบน้องซานแบบก็คือจะปารูปแบบมึงน้องซานน่ารักมากอันนี้ผมฟ้าอุ้ยผมสั้นอุ้ย
อืม
เออ
อยู่บนลิฟต์อุ้ยนางบนรถเมล์อุ้ยดีไปหมด
น้องฟานน้องฟาน
แล้วอันนี้ใน เอ็ม วี ด้วยความที่การแต่งแสงด้วยมั้ง
อืม
มันแบบน้ำเงิน
น้ำเงิน
เนาะน้ำเงิน
แต่ว่าผมโปรโมทแล้วน้องมีแซมแซม
เออเอ
ม่วงม่วงฟ้าฟ้า
ม่วง
อ
จริง
ชอบสีผมอันนี้มากแบบ candy มากแต่คือแบบเหมาะกับน้อง
เข้ากับน้องมากเลยเนาะ
โอ้แล้ว vocal ก็คือหนักมากน้องซาน
อืม
จริง
อืม
อืม
จริงทุกคนแตกแตนมาก
แตกต่างมาก เราว่านี่เกิดมากเลยอะเพราะว่า
มันได้โชว์พลังทุกคนเลย
น้องอะ เอออยู่ในอยู่ คือด้วยความที่เขาเรียกว่าหน้าน้องอะมันดึงเรา
อืม
อ่าใช่
คนที่มาดูอะยังไงก็คือโดนตกอะ
อืม
จริง
เออใช่หน้าดึง
เพราะว่า ตาเขามีเสน่ห์มากมึงเขาเป็นตีที่แบบ
จริง
โครงหน้าเขา
ตีอินเตอร์อะตีแบบ
แบบชอบคิดว่าผมเป็นตีแบบตีอเล็กซานเดอร์แวงมากคือแบบโอ้ใช่มากคือในแบบ
จริงมึงตีแบบแบรนด์อย่างนั้นต้องเข้าต้องไปเดินแบบเก๋ๆอะ
ในแบบอเล็กซานเดอร์คือหล่อแบบนี้ทุกคนเลยแบบ
ใช่ใช่แต่แบบน้องน้องเป็นคนแบบหน้าเก๋เนาะแบบหน้าเก๋
จริงแบบนี้ น่าเก๋แบบ โอ้ขอให้น้องได้มีโอกาสแบบ
จริง
จริง
ไปร่วมงานกับแบรนด์
นะ
แล้ววันแล้วเวลาแบบน้อง
ใหญ่ๆเยอะ
perf อะน้องเป็นคนที่ inner แบบ
อืม
มาจาก
อืมข้างในใช่ไหม
บึ้งแบบข้างในแล้วก็ทะลักออกมา
อืม
เวลาเวลาเราดูแบบ focus cam แล้วแบบ
แถมแบบโห
น้องซาน
อืม
รุนแรงกับใจพี่มาก
ๆหมัมมีไม่ไหว
ใจพี่สั่นไปแล้ว
อืมใจ
ไม่
ไม่
พี่สั่นไปแล้วนะคะ
ไหวละ
ปังไหม comeback เนี้ย
ครบ
ปัง
ครบ
ปัง
โห
ค่ะ
มากมาก
เลิศ
ปังมาก
มากชอบมากเลย
มากทุกคนอวยจุกจุก
อยาก คืออยากฟังอีกอะรู้สึกเพลงสั้นมากตอน
ชอบเพลงมากจริงๆนะอยากพูดอีกครั้งหนึ่งคือชอบเพลงมากมาก
ชอบ ชอบเพลงชอบเพลงมากแล้วก็ ถือว่าเป็นอีกเคมีหนึ่งของ ATEEZ ที่ไม่ค่อย
อืม
อืม
เห็น
ทุกคนก็คือก่อนหน้านี้เราไม่ได้ดู เอ็ม วี ที่เป็นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแบบที่สดใสไปเลยอ่ะ
อ่ะ Extra
อืม
เอออันนั้นอ่ะสดใสก็คือเป็นอีกแนว
Sunshine
สดใสมาก
หนึ่งของ ATEEZ เหมือนกันส่วนอันนี้ก็คือเป็นเพลงช้าจริงจังเพลงแรกที่เราเคย
อืม
Emotional เนาะ
ได้ยินอ่ะ
อืม
ชอบ นี่ฉันว่าความหมายมันต้องแบบ
emotional ใช่ต้องไปดูความหมายเนาะ
เออเอาไว้เดี๋ยวต้องไปลองดูความหมายซะหน่อยว่ามันเป็น
เจ็บลึกอยู่
ใช
อะไร
เจ็บลึกอยู่
่
แต่ว่าดีเรารู้สึก
ใช่
เอ็ม วี ก็เล่าเรื่องแบบเล่าเรื่องได้ด
อืมเคลียร์เลยแหีละ
แต่ละคนก็จะมีความ turbulence ของตัว
ใช
ใช
เองอะ
ใช่
่
คือตอน่แรกมองไปเหมือนจะมีพลังวิเศษกันเลยอะแบบแต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่
เออเออเออ
มันน่าจะคือ
แล้วแหละพอ
น่าจะเป็นความ
ความปั่นป่วน
ปั่น
แปรปรวนอะไร
ความกลัว
ป่วน
มันปั่น
บางอย่าง
ในจิตใจ
ป่วนแปรปรวนในจิตใจ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่ละคนเหมือนเหมือนยืนอยู่หน้าผาทุกคน ทุก
อืม
อืม
คนก็จะมีเรื่องที่ตัวเองเจอแล้วก็แบบ
แล้วทุกคนก็จะอยู่ในความแบบมืดมืดทึมทึม
ใช
ใช
สุดท้ายก็
่
อื่ม
กล้าที่จะแบบโบยบิน
อืม
ออกม
ออกไป
เอ
า
อ take off
เหมือนแสง
เทคออฟไป
เลยค่ะ
ที่เข้ามาใน
เลยจ้า
take off ไปเลยค่ะวิ่งไป
ห้องของน้องอ่ะ
จริงโอ้ย
เลยค่ะเหมือนได้ปลดแอกออกมานะคะ
เลิศ จริงแม
จริง
ซึ่งความหมายน่าจะดีมากๆ
่
อืมอืม
เลยอะ
เลิศมาก
เดี๋ยวเราไปตามหาความหมายอ่านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน
จ้ะ
ใช่จ้ะ
อืม
นั่นแหละเนาะอวยกันจุกๆไปแล้ว
โอกาสจุกๆใครที่
จริง
แตกแตน
ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแบบ พี่หมายถึงวิชาอะไรกันหรอคะ เรียนอะไรกันหรอคะ ก็อย่าลืมตามไปดูได้นะ
ไปตามดูได้
Watch My Challenge
วิชา ATEEZ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
ใช่จ้า
ใช่ครับ
ตั้งใจเล่นกันมากแล้วก็ช่วยจริงๆนะ
ใช
ใช่
ใครที่อ่ ยากจำน้องได้ทั้งแปดคนแบบเหมือนพวกเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ตามไปเล่นด้วยกันได้
ในหนึ่งคลิปจำได้แน่นอนทุกคนเพราะว่าตอนแรก
จำได้แน่นอนจำได้แน่นอนเพราะถ้าเราจำได้ทุกคนก็จำได้
นี่ไม่รู้จักใครเลยแบบจำน้องได้ประมาณสองคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทำทำให้เราแบบดู
อืม จริง
เอ็ม วี นี้ได้แบบพูดชื่อออกมาได้ทุกคน
สนุกขึ้นเนาะเอ
ใช่
ใช
อ
เลย
สนุกมากยิ่ง่ขึ้นก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์อื่นๆของ
อืม
ครับ
ATEEZ กันอีกเนาะยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ใช่จ้ะ ครับผม
อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook ด้วยนะ
คร
ใช่ครั
บั
บ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ วันนี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
าย
วิ
ย
ว